ที่ของคุณสมพรของคุณชิงชัยของคุณอุบลศักดิ์และของเราทุกคนในห้องนี้ ที่จะร่วมกันและไม่ใช่คนในห้องนี้เท่านั้น เราจะต้องออกไปร่วมกับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นกรรมกรชาวนานายทุนปัญญาชนข้าราชการและทุกฝ่ายที่มาร่วมกัน เพื่อจะสร้างอำนาจประชาธิปไตยให้กับเรา เพราะฉะนั้น เอาเบ็ดไปให้กับประชาชน แต่นักการเมืองเอาปลาไปแจก ถ้าเอาปลาไปแจกถามว่าประชาชนจะรู้จักวิธีจับปลาหรือไม่ครับ ประชาชนได้รู้จักวิธีจับปลา เพราะเหตุว่าถ้ารู้จักวิธีจับปลาประชาชนก็ไม่ต้องง้อนักการเมือง นักการเมืองก็หลอกลวงประชาชนไม่ได้ มีความเชื่อมั่น และรับรู้ปัญหาด้วยสติปัญญาความเป็นจริงว่าปัญหาของประเทศเราอยู่ตรงไหน เราจะเริ่มแก้ได้อย่างไร สำคัญก่อนอื่นก็คือหนึ่งตัวบุคคล ตัวบุคคลจะต้องมีการตื่นตัว ในภาษาทางด้านของศัพท์การเมืองเขาว่าต้องเป็น active citizen เป็นสภากรรมกรแห่งชาติ
ท่าน ชัยวัฒน์อาจารย์ชัยวัฒน์ ชัย
แต่กำลังขนาดนี้
วัฒน์สุรวิชัย
เรายังไม่พอหน้าที่ของเราที่สำคัญ นั่นคุณอุบลศักดิ์ เป็นตัวแทนของชาวไร่ชาวนาจำนวนหนึ่ง ก็ยังไม่พอก็ต้องไปร่วมมือกับหลายๆฝ่าย หลายๆฝ่ายนะครับ ที่มารวมกันอยู่ตรงนี้ หลายๆฝ่ายใจมีสำนึกเป็นความประชาธิปไตย และรวมตัวกันเริ่มต้น งานวันนี้เลิก 49 ปี